จักรวาลในตัวคุณคืออะไร หลายคนสงสัยใช่ไหม และหลายคนมองว่าจักรวาลคือสิ่งที่อยู่นอกตัว กว้างใหญ่ ไกลโพ้น เป็นไปด้วยดวงดาวและความลึกลับ แต่ความจริงแล้ว แต่จักรวาลไม่ได้อยู่แค่ภายนอก เพราะจักรวาลก็อยู่ในตัวคุณ ทุกลมหายใจ ทุกความคิด ทุกพลังงานที่คุณปล่อยออกมา จักรวาลในตัวคุณคือ พลังสร้างสรรค์ มันคือพลังที่สามารถสร้างความจริงใหม่ให้ชีวิตของคุณได้ และทุกครั้งที่คุณจินตนาการ มีความตั้งใจ นั่นแปลว่า คุณกำลังส่งคลื่นพลังงานบวกออกไป คุณกำลังพูดคุยกับจักรวาลในตัวคุณอยู่รู้หรือไม่ และจักรวาลก็ตอบสนองความรู้สึกและความเชื่อของคุณเสมอ ไม่ว่าความรู้สึกนั้นจะเป็นอย่างไรก็ตาม ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า โลกทั้งใบก็สะท้อนสิ่งนั้นให้คุณ แต่ถ้าคุณตื่นมาทุกวันด้วยพลังว่า ฉันมีคุณค่าและคู่ควร จักรวาลในตัวคุณจะค่อยๆ ปรับคลื่นชีวิตให้ตรงกับสิ่งนั้นจริง ๆ จักรวาลในตัวคุณคือความเงียบสงบลึกที่สุด ในท่ามกลางเสียงรบกวนรอบตัว เมื่อคุณหลับตาแล้วฟังความเงียบภายใน นั่นคือการเข้าถึงจักรวาลในตัวเองอย่างแท้จริง เพราะมันจะพาคุณกลับมารู้ว่า คุณไม่ได้แตกต่างจากดวงดาว ไม่ได้ด้อยกว่าภูเขา ไม่ได้เล็กกว่าท้องฟ้า แต่คุณคือเศษเสี้ยวของจักรวาลที่มีความสมบูรณ์ในตัวเองตลอดเวลา จักรวาลในตัวคุณจะขยายเมื่อคุณได้ตื่นรู้ เมื่อคุณเริ่มถามตัวเองว่า เรามีชีวิตเพื่ออะไร เมื่อคุณหยุดวิ่งตามสิ่งภายนอก แล้วหันกลับมาฟังเสียงหัวใจตัวเอง เมื่อคุณเลือกให้อภัยมากกว่าถือโทษ เมื่อคุณเลือกรักตัวเอง โดยไม่ต้องรอใครมาเติมเต็ม นั่นแหละ คือจักรวาลในตัวคุณกำลังขยายและสว่างมากขึ้นในทุกวัน สรุปง่ายๆก็คือ จักรวาลในตัวคุณไม่ได้อยู่ไกล แต่มันอยู่ในทุกความคิด ความรู้สึก และความตั้งใจของคุณ และเมื่อคุณเข้าใจมัน คุณจะไม่รู้สึกว่างเปล่าอีกเลย เพราะคุณจะรู้ว่าคุณคือพลังเดียวกันกับจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ทั้งปวง หากบทความนี้ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองลึกขึ้น เหมือนที่เราก็เป็นอยู่ เราก็เชื่อว่าคุณก็ไม่พลาดในการกดติดตามช่องนี้อย่างแน่นอน เพราะช่องนี้มีแต่บทเรียนที่ทำให้เราได้ตื่นรู้ และรู้จักพลังที่ช้อนอยู่ในตัวเรา และวิธีการใช้งานเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตในแบบที่เราต้องการได้ เพื่อรับแรงบันดาลใจดีๆ และแนวคิดพลังงานบวก ที่จะปลุกจักรวาลในตัวคุณให้สว่างทุกวัน และการแชร์ต่อให้คนที่คุณรักได้เห็นคลิปนี้อาจช่วยให้เขาตื่นรู้เหมือนกัน เพราะบางครั้งแค่คำหนึ่งก็เปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้ แล้วพบกันในคลิปหน้า เรามาปลุกพลังที่อยู่ในตัวไปพร้อมกัน